โอเค ตอนนี้ออกถนนราชพฤกษ์แล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปร้านข้าวแกงบุฟเฟ่นะ ก็ตรงนี้เอง ตรงนี้ถนนราชพฤกษ์นะ ข้าวแกงบุฟเฟ่ ตาละมาร์เก็ต <laughs> เออใช่
ตลาดตลาด
ตาละตาละมาร์เก็ต
ขับตรง
อยู่ชิดนี่เลย อยู่ก่อนแยก
เลี้ยวซ้ายเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนถนนราชพฤกษ์ถนนราชพฤกษ์
เลี้ยวซ้ายเล็กน้อย
แล้วเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเล็กน้อย
ไหนวะ นี่ไงตาลาด
เออตาละ
อยู่ตรงเนี้ยเหรอ
เออเข้าไปเลย
นี่เหรอ
เข้าไปเลย ใช่มันอยู่เหมือนเป็น market อย่างเงี้ยแหละ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
อ๋อ แล้วมันจอดรถตรงไหน อ๋อ นี่ไงข้าวแกงบุฟเฟ่ต์
อ๋อจอดแถวๆนี้ก็ได้ ร้านอยู่ประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ต้นๆเลย จุดรับชำระ ซื้อไปเลยเออ ครับ อันนี้เลย อ๋อโต๊ะแรกเลยเหรอ <laughs> อีโต๊ะเดียว เออ เป็นโต๊ะสุดท้ายนะ แต่นั่งเลย โอเคเราก็
นี่น่ามีรีวิวนี่
ก็ค่า ข้าวแกงหกสิบเก้าแล้วก็น้ำอันนี้สิบบาทนะครับ ซื้อจ่ายจ่ายตังค์รับน้ำมาเลยนะ อ๋อ ตรงนี้เป็นขนมจีนแน่เลย แล้วกลับมา มีของทอด มีผัดซีอิ๊วด้วย แกง ผัดถั่วงอก แล้วก็เหมือนต้มเทโพนะ อันนี้แกงเขียวหวาน ข้าวอยู่ตรงนี้ เอาพับพี่เดียว พับพี่เดียว ขอบคุณครับแค่นั้นแหละ ต้มจืดละครับ ราดข้าวไปเนาะ เอาผักผักหน่อย หมูเป็นหมู
นี่อะไร
หมูเป็นหมูมากเลยนะครับ ทีเล็งไว้
อะไร
แกงเขียวหวานอยากกินจัง อ๋อเป็นปลาไม่กิน นี้โอเคเมื่อกี้เดินมาแล้วรอบนึง มีแกงเผ็ด แต่เขาใส่ภาชนะดีมากเลยนะนะ นิดนึงเอาเผ็ดเผ็ดนิดนึง อืมมีผัดซีอิ๊วด้วยผัดซีอิ๊วเดี๋ยวอีกรอบแล้วกัน อ๋อน้ำพริก ผักน้ำพริก นี่มีเป็นผักทอดนะครับ นี่เออนี่อะไรอ่ะ เกี๊ยว อันนี้นี่นึงผักต้มนะครับ อันนี้ปากีตักน้ำมันมีผักด้วยนะตรงนั้นน่ะ เอ๊ะปากีเห็นตรงเห็นตรงนี้เป็นน้ำพริก
เอาไหม
ไม่ใช่ตรงนี้น้ำพริก
ใช่
ดูผิดนึกว่าอันนี้น้ำพริกอันนี้นะครับน้ำพริกกะปิ อ่านี่ยำไข่ดาว อุ้ยน่ากินเนาะ เอา เอายำมะเขือนิดนึงแล้วพอ สีสันสวยงามมากเลยนะ ดูดิ อันนิดนึงชิมก่อน
ผัดมะเขือ
ผัดมะเขือมะเขือยาว
ไม่ใช่ยำผัดมะเขือยาว
ผัดมะเขือยาวเนี่ย แต่ถ้ามียำก็อร่อยเนาะ ทำยาก อ๋อจับฉ่ายอุ้ยเมื่อกี้เปิดมาหอมมากเลยนะ
อืม
อันนี้อะไร
กินดีกว่าเผื่อจะได้ถ่ายง่าย
นี่กะหล่ำเนาะกะหล่ำโอ้มีหมูมีเต้าหู้
ๆแกงจืดอืม
แกงจืดเต้าหู้
แกงจืดเต้าหู้
โหหมูสับหมูเขาใหญ่มากเลยนะ
แล้วถ้วยเล็กมาใส่เหรอ อ๋อใส่พวก
แกงที่เป็นน้ำเหรอ แต่ถ้วยมันเล็กไปหน่อยเนาะ อืม อืม ขนมจีนยังยังไม่เอายังไม่เอา โอ้มะระ อันนี้บางอย่างก็เริ่มหมดแล้วอันนี้มีกะเพราคล้ายๆกะเพรามีผัดแตงกวานะครับเมื่อกี้เห็นมีต้มมะระ อ่า ต้มมะระต้มมะระ ผมปิดให้กัน มีต้มมะระนะเพื่อนๆผมเห็นเป็นลูกเลย อยากกิน เอาน้ำนิดนึง ตีตีขอดูหน่อย อันนี้เหรอ น้ำพริก โอเค เขาก็จะมีผักให้นะ ผัก
อ่ะก็ต้องใส่จานเราเอง
เมื่อกี้ผมแอบเห็นน้ำพริกหนุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวมาตักอีกรอบนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ใช่ไหมคล้ายๆน้ำพริกหนุ่ม ขอเปิดดู อันนี้อะไร เหมือนแกงเนื้อเลยครับ โอเค เออ เราลองชิมสัก หนึ่งหนึ่งรอบ <laughs> ยกแรกกันเลยกัน อืม ขอตั้งกล้องแบบนี้นะครับ อาหารเขาดูหน้าตาดีนะ คือว่าว่าว่า
น้อยไปหน่อย
แต่ของมันไม่ได้ไม่ได้เยอะมากนะเพื่อนๆ แต่ก็อาจเขาอาจจะเน้นคุณภาพก็ได้ ตกใจต้มจืดเนี่ย หมู <laughs>
อืม แต่รสชาติดีนะ
คล้ายๆกินคล้ายๆกินโจ๊กเลยอ่ะอืมเออใช่รสชาติดี น้ำพริกพอดีต้องตักมากินกับผักนะครับ อืม น้ำพริกอร่อย แต่ไม่เผ็ดมาก อะไรนะมะผักทอดนะมะเขือทอด เมื่อกี้กินไปเอาลืมไปว่าต้องใส่น้ำใส่น้ำพริกด้วยนี่หว่า ขอหน่อยโอ้มีปอเปี๊ยะด้วยอ่ะ
เอาไหน อันหนึ่ง
อันอันไม่ต้องเยอะมาก ประมาณสามชิ้น แล้วก็เอาปอเปี๊ยะสามชิ้นก็ได้ เออ ขอบคุณครับเออได้อยู่ ขอบคุณครับ พอดีเขาเพิ่งมาเติม <laughs> เลยเอาก่อน <laughs> มาดูไข่ชะอมซิรสชาติเป็นยังไงดีไหม เย็นแล้วเหรอ อืม แต่ก็ดีอยู่นะ เนื้อชะอมแน่น <laughs> ปอเปี๊ยะเป็นไงบ้างแต่ไม่ได้เอาน้ำจิ้มมา ปอเปี๊ยะมีวุ้นเส้นแล้วก็ มันจะมีเห็ดอยู่ข้างในนะครับ ก็เลยไม่ได้ตัก อันเนี้ยไปกินแบบว่าซื้อข้าวแกงเนาะแพงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะมายาลัดไส้อ่ะ ชิ้นหนึ่งแบบสามสิบบาทอะไรเงี้ย
ถ้าอร่อยอร่อย
อืม คือว่าใช้ได้แต่แต่ไม่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพื่อนๆ แต่มันก็ได้อยู่นะรสชาติเขาดีเลย อ่ารอบใหม่นี้ผมอยากจะกินผัดซีอิ๊วสักหน่อยนะครับ ใช้อันไหนตัด อันนี้ได้ ผัดซีอิ๊วหน่อย ไม่เยอะมากอันนี้หนึ่ง แล้วก็เอาข้าวด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะกินข้าวแกงต่อนะครับ ต้มมะระกินอีกอันเดียว <laughs> สักลูกเดี๋ยวราดไปเลยไม่เอาน้ำ เอาไส้แตกแล้วอ่ะ เอาแต่มะระก็ได้ ไส้ไม่มีแล้วอ่ะไส้หลุดลอยไปไหนไม่รู้ ตรงนี้จะมีน้ำพริกหนุ่มด้วยนะ แล้วก็แกงเดี๋ยวนะ แต่แกงผมไม่แน่ใจว่าแกงอะไรนะ คล้ายๆแกงเนื้อหรือเปล่า เดี๋ยวตักไปหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ แกงหน่อไม้ครับ เติมผักหน่อย อีกรอบหนึ่ง ชะอมเขาใหญ่ดีจังเลย อ้วนอ้วน ชิ้นอ้วนดี เอาไปอย่างละสองชิ้นแล้วกันนะครับ แกงเลียงตีน่ากินมากเลย แกงเลียงเป็นสมุนไพร โอเคก็ใช้ถ้วยเก่าตักได้ อันนี้ผัดมะระด้วย เดี๋ยวนะใช้อันไหน ผมไม่รู้ว่าพับพีจะใช้อันไหนนะ แกงเลียงผมชอบกินมากนะแต่ต้องร้อนๆหน่อยนะจะอร่อย ฟักทองสักนิดนึง เอาน้ำหน่อย อ่าถึงเวลาสลัดแล้วนะครับ เขาใช้ผักดีเหมือนกันนะเนี่ยดูดี อันนี้พริกพริกหวาน เหมือนกันนี่หว่า พริกหยวก อันนี้แครอทนะครับ อันนี้หอมนะครับผมไม่กิน ดูดีน้ำสลัดเขายังแบบคุมเลยอ่ะเพื่อนๆสะอาดมากร้านนี้ เอานิดหน่อยไม่เยอะ อ่าโอเค มีไอติมด้วย แต่มะนาวไม่มีอ่ะ เราต้องเอาอันนี้ อาเตียวอะไร ต้องชื่อว่าพี่เบิ้มอ่ะเนี่ยมีแค่นี้ พี่เบิ้มก็จะมีโคล่าส้มมะนาว
เนี่ยตั้มไปกินเลยตั้มไปกินเลยเดี๋ยวละลายหมด
ส้มไหมล่ะ เตี๋ยวส้มไหมล่ะ เนี่ยพี่เบิ้มเอามา
เดี๋ยวเอากะทิดีกว่า
เอามาเลย เอามาเลย อย่างที่ อันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์
เท่าไหร่วะ
ไปเทป
สิบบาทเหมือนกันปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวจ่ายให้ไม่ต้องไม่ต้อง
ยี่สิบบาท
ไม่ต้องมันนะ
เฮ้ยเอาโจลี่
เอาเร็ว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 เดี๋ยวละลายหมด เจอรี่
มีรถนี่ไงมะนาวโถเจอแล้ว
เอาเลยโถ โดนหลบอยู่อ่ะเก็บเก็บฝั่งนี้หน่อย นี่ปะใช่นี้ปะเลยอ่ะ มาเลย อันนี้ ไปนั่งไปนั่งเฝ้าของ อันนี้ครับ
นี่สิบบาท
สิบบาท อันนั้นมะนาวใช่ไหม ไหนโชว์หน่อย อันนี้สิบบาท
เพิ่มสิบ
อันนี้ยี่สิบ
อันนี้สิบบาทเอง
ยี่สิบเป็นเวเฟอร์
สิบบาท
อ่าแล้วเอาจานไปเก็บด้วยนะครับ โอเคครับผมกินข้าวแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ